สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาทำเฉลยนะครับ ก็เป็นเฉลยบทที่ สิบเจ็ด นะจำไม่ได้ว่ารอบที่แล้วเราเฉลยบทไหนไปบ้างนะครับ ก็เอาเป็นว่าเริ่มที่ สิบเจ็ด เลย แล้วเดี๋ยวถ้ากลับไปที่โรงเรียนแล้วถ้าบทไหนที่ครูยังไม่ได้เฉลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปอ่าเฉลยกันตอนนั้นก็ได้นะครับ บทที่ สิบเจ็ด นะครับ ในหนังสือจะเริ่มที่หน้า สองร้อยหกสิบเก้า นะครับนะเป็นเรื่องของ Life on Mars เนาะไปดูในแบบฝึกหัดในหน้า อ่า สองหกสาม นะครับ เป็นเช็คถูกกับผิดนะครับ ข้อ หนึ่ง ผิด สอง ผิด สาม ถูก สี่ ผิด ห้า ผิด หก เจ็ด แปด นี่เช็คถูกทั้ง สาม ข้อนะครับ ข้อ เก้า ผิด ข้อ สิบ ก็ถูก ต่อไปเป็น multiple choice นะครับ ข้อ หนึ่ง C สอง C สาม A สี่ B ห้า C หก C เจ็ด B แปด A เก้า C สิบ B สิบเอ็ด A สิบสอง B สิบสาม A สิบสี่ A ส่วนตรงนี้เป็นข้อเขียนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้เวลาเขียน อันไหนที่ไม่ทันนะครับ ก็ให้นักเรียน แคปหน้าจอไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเขียนทีหลังเนาะ เพราะมันมันก็มีเยอะนะครับ ไปดูนะครับ ถัดไปอีก หน้า สองหกหก นะครับ ข้อ สอง ข้อสาม ข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ ห้า ข้อ หก นะครับ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ เยอะหน่อยนะ ต่อไป เป็นข้อ เจ็ด ข้อ แปด ข้อ เก้า นะครับ เจ็ด แปด เก้า แล้ว ต่อไปก็จะเป็น อ่า ในตรงนี้ครับ ในหน้า สองหกเจ็ด นะครับ สองหกเจ็ด ข้อ หนึ่ง ตอบ survive นะครับ ข้อ สอง investigate ข้อ สาม abandon ข้อ สี่ theory ข้อ ห้า assumption ข้อ หก perform ข้อ เจ็ด integrating ข้อ แปด similar ข้อ เก้า arise และข้อ สิบ support นะครับ ทีนี้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีข้อในข้อ B นะครับ ข้อ หนึ่ง มันเป็น experimental นะครับ ส่วนอีกอันนึงเป็น experiment ต่อไปข้อ สอง envi- environment นะครับ แล้วก็ environmental นะครับ ส่วนข้อ สาม developmental แล้วก็ development ข้อ สี่ accident แล้วก็ accidental นะครับ ข้อ ห้า functional แล้วก็ function สองหกเก้า นะครับ ข้อ หนึ่ง in intensify แล้วก็ intense นะครับ แล้วก็ simple กับ simplify นะครับ ข้อ สาม specific แล้วก็ specify อ่า ข้อ สี่ did not clarify แล้วก็ clear นะครับ แล้วข้อ ห้า pure แล้วก็ will purify นะครับ อ่ะ ไปดูข้างหน้า สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่ง ก็จะเป็นตามนี้ แคปหน้าจอไว้นะครับ เยอะหน่อย ต่อไปข้อ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบ สิบสอง ก็จะแบบนี้ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ครับ สิบสี่ถึงยี่สิบ ก็จะประมาณนี้ แคปหน้าจอไว้นะครับ ต่อไป ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ก็แบบนี้ แคปหน้าจอแล้วเอาไปเขียนนะครับ แล้วก็ข้อ B ข้อ B ก็จะเป็นแบบนี้ เจ็ด ข้อ เสร็จแล้ว ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ เนอะ ก็จะแบบนี้นะครับ มัน มันประโยคมันค่อนข้างเยอะนะครับ ครูไม่อ่านให้นักเรียนฟังแล้วนะ ให้เรียนดูแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ต่อไป สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็ตามนี้ หมดบทแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเอาถ้าอันไหนไม่ทันให้ ให้ ให้ อ่า ย้อนกลับไปดูนะครับ แล้วก็เอามาเขียนให้เรียบร้อยนะครับ ทุกหน้ามีคะแนนหมด เดี๋ยวเราเปิดมานะครับ ครูก็จะเก็บคะแนนตามปกติที่เรา อ่า นัดหมายกันไว้นะครับ แล้วก็บทไหนที่เรายังไม่ได้ อ่า บทไหนที่เรายังไม่ได้ทำ เดี๋ยวเปิดเทอมมาครูเฉลยอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ไปแล้วครับ วันนี้ บ๊ายบาย